ใช้หนี้แทนพ่อมากกว่า ยี่สิบหก ล้านแล้วน้องแอลลี่เก่งมากๆค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้สาวน้อยของเรานั้นนะคะ ไม่ธรรมดาเผลอแป๊บเดียวโตเป็นสาวแล้ว แอลลี่ชิรยามากความสามารถมากๆค่ะ อยู่ในวัย สิบแปด ปี เดินหน้าตามรอยคุณพ่ออ่ำอมรินทร์ขึ้นแทนศิลปินเต็มตัวจากค่าย โฟร์วัน มิวสิก ค่ะ เปิดตัวเพลง How to Love เพลงครั้งแรกเป็นเพลงเดี่ยวที่มาแรงมากๆเลยกับล่าสุดต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวผลงานก็ปังไม่ธรรมดาแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะไปรายการไหน มีแต่หลายคนนั้นหลงรักและเอ็นดูแอลลี่มากๆ โกยค่าตัวตอนนี้สูงไปถึง หนึ่งร้อย ล้านแล้วนะคะ โดยต้องบอกว่าโอ้โห เห็นข่าวแบบนี้หลายข่าวพูดจริงๆเนี่ย คือน้องแอลลี่บอกว่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ คือทั้งนี้สาวแอลลี่บอกว่าส่วนตัวเองไม่ได้เลยนะ เรื่องนี้จริงๆต้องถามทางค่ายเลยทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็เดินสายค่ะ ออกรายการต่างๆ มันก็จะมีมีบ้างงานเยอะ แต่ว่าดีใจที่งานเยอะค่ะ ชอบที่งานเยอะ รู้สึกดีใจที่ร่วมงานใหม่ๆ มันทำให้เธอเติบโตเพิ่มมากขึ้น เป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้เธอด้วยค่ะ